สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับทรายนะคะทรายอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ วันนี้ค่ะทรายมาส่งมอบรถให้กับคุณลูกค้านะคะ เป็น Pajero GT Plus นะคะ สีขาวมุกนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,389,000 บาทนะคะ คันนี้ค่ะลูกค้าจะเลือกแต่งเป็นบางรายการนะคะ แต่ยังคงความเป็นทูโทนไว้อยู่นะคะ รอบคันนะคะจะประมาณนี้ค่ะ ค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะ วันนี้ทรายขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ